บ่งบอกอายุมากอะ เพลงนี้เก่ามากอะตั้งแต่มิมี่4 ขวบมั้งหรือ3 ขวบ เพลงนี้แม่งแบบจะ20 ปีแล้วอะ บินใช่ไหม บินอีกแล้ว อยู่ดีๆก็บินเฉยเลยอีกละอะไรวะ แม่ง กำลังร้องเพลงขึ้นท่อนแรกเลยดันปิดโดนตัดซะงั้นเลยเอาใหม่ โอ้ย เสียหาย สวัสดีนะคะตอนนี้เราก็ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ได้ใช้บริการมิมี่แอร์ไลน์ สัญญาว่าเราจะทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ <laughs> นี่ สายการบินหรือเปล่า <coughs> เอ้ยเดี๋ยวขอหยุดก่อนพี่เบนซ์ รู้เปล่าว่าวันก่อนหนูได้สี่ทะลุอ่ะพี่ แล้วตอนนั้นพี่เบนซ์ไม่จัดรายการอ่ะ พี่เบนซ์อดลงรายการเลย โถยลองต่อลองต่อละลองต่อ <laughs> กดแล้วหายไปเลยใช่ I like awake at night, see things in black and white. I've only got you inside my mind. You know you have made me blind. I lie awake and pray that you will look my way. I have all this longing in my heart. I knew it right from the start. Oh, <coughs> oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too.
Oh my pretty pretty boy, I need you. Oh my pretty pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. ขอบคุณสิบปรบมือจากลามกคุงด้วยนะคะ สงสัยนี้ถูกใจ I used to write your name. สวัสดีดีเจพลอยใสๆด้วยครับ It in a frame. And sometimes I think I'll hear you right from my bedroom wall. You stay a little while. ลืมเปิดเสียงเพลงเปล่าหรือร้องสด ร้องสด อ้าว ลืมเปิดเสียงเพลง ชิบหาย ร้องเพลงมีเสียงมาตั้งนาน Pretty pretty boy, I love you like I never ever loved no one before <laughs> you. Pretty pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty pretty boy, I need you. Oh my pretty pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. เดี๋ยวเขาร้องเสร็จเขาต้องไปแล้วนะ เลยเวลานัดแล้วเนี่ย เรามาคุยกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดนะคะทำพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจัดแบบทำงานไปด้วยโชว์เลยโชว์ Oh pretty boy, say you love me too. ขอบคุณรอยปรบมือจากพี่เคด้วย I love you like I never ever loved no one before you. Pretty pretty boy of mine, just tell me you love me too. Tell me you love me too. Oh my pretty pretty boy, I need you. Oh my pretty pretty boy, I do. Let me inside, make me stay Right beside you. พี่พี่ VIP ทั้งหลายคะ หนูจะบอกว่า วันเสาร์นี้หนูจะเริ่มทำ fansign ให้แล้วนะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ส่งงานสุดท้ายของมิมี่แล้วมิมี่จะไม่มีการแล้ว เราจะเริ่มทำ fansign แล้ว เดี๋ยวเขาจะไปขอในไลน์ว่า จะมีใครแบบให้เขาเขียนว่าอะไร น่ารักสุดๆ อายุเท่าไหร่ อายุ 22 ค่ะปีนี้ <laughs> แต่อายุสมอง 14 When I wonder เขาร้อง M2M ได้ทุกเพลงอะไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ